เกลือจิ้มเกลือ เอ๋มิราเปิดแชทลับอดีตสามี เผยหลักฐานเด็ดให้ทนายเก่ง เรียกว่าเป็นประเด็นที่เข้มข้นสูงสุดทั้งทางฝั่งไพบูลย์แสงเดือน ยื่นฟ้องอดีตภรรยา อ๋มิราจำนวน 1 ล้านบาทถ้วน เหตุทำให้เสียชื่อเสียง เพราะเอาเหตุการณ์ต่างๆมาเล่าในรายการโหนกระแส โดยขณะนี้ อ๋มิราเก็บข้อมูลแชทลับทั้งหมดที่ได้คุยกับทางอดีตสามี และบุคคลอื่นๆที่ใกล้ชิดอีก2คน ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีก่อน รวมหลักฐานไว้ปึกใหญ่ให้ทางทนายเก่งเรียบร้อย เพื่อเอาผิดตามมาตรา 277 และ 317 โดยหลายคนมั่นใจว่าทางทนายเก่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย และทำคดีแนวนี้มาหลายเคส งานนี้เรียกว่าเกลือจิ้มเกลือ โดยแฟนคลับบางคนเสียงแตกเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจของลูกทุ่งชนิดแซ่บถึงใจ